กรูกรู เดี๋ยวไปดิเดี๋ยวไปดิเดี๋ยวไปดิกรูกรูเดี๋ยวไปดิเดี๋ยวไปดิเดี๋ยวไปดิกรูกรูโอ้โห ลูกสาวมัมมี่
สองเดือนยี่สิบสี่วัน
ยกอกไปแล้วเด้อ
เออเป็นไงเล่ายกคอยกอก
ไม่เล่า เดี๋ยวไปดิ
ยกอก
หนักอกก็ต้องยกออกแน่นอกก็ต้องยกออก แน่นอกก็ต้องยกออกยกอกยกอกยกอก
แต่ เอาแล้วแล้วเริ่มกระดึบหน่อยๆแล้ว
แน่นอกก็ต้องยกออกเฮ้ยเฮ้ยจะคานแล้วเว้ยมาเร็วมาหามามีเร็วมาเร็วมามามา มาดิมาดิดึบมา ดึบมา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  วันนี้เขาอารมณ์ดีแล้วเขานอนหลับแล้วก็กินนมแล้วก็อ่านหนังสือย่อยแล้วเนาะ ก็มานอนคว่ำเนาะ โอ้ยลูกสาวมามี มามามา มามาหามามีเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว เออเออ เออเออ กิ้ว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  โอ้ย กิ้ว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 อ้าย อะไร แค่อะไรวะ
พยายามจะกระดึบแล้ว
อ้าวแบบปีอัดคลิปน้องมาตาอีกแล้ว
โชว์เลยลูกโชว์เลย
ชอบเลยชอบเลย โอ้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 พอแล้ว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  พอแล้วจ้า อันนี้ของไง